สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 525 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาแบ่งปันทั้งหมด 50 รายการ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการ ปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เนื้อผิวแตกรายงานะคะ เนื้อผิวแตกรายงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีโรยผงตะไบทองนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวแตกรายงานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จหน้าอกเป็นร่องเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่ 7นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 7นะคะ รายการที่ 8นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีคราบรักสีดำๆแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8นะคะ รายการที่ 9นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่ 10นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้นะคะ เหมือนมีรอยหูด้วยนะคะ เป็นรายการที่ 10นะคะ รายการที่ 11นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนื้อคำข้าวนะคะ รายการที่ 12นะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ปี 2521นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 12นะคะ ต่อไปรายการที่ 13นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ธรรมขันธ์นะคะ เหรียญธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพปี 2482นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 13นะคะ ต่อไปรายการที่ 14นะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 14นะคะ รายการที่ 15นะคะ เป็นหล่อนะคะ น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นแพะนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 15นะคะ เรียมกันน้ำเก็บผิวให้สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 16นะคะ เป็นเหรียญหล่อพ่อท่านอิ่มนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระตอกเลขโค้ดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 16นะคะ ต่อไปรายการที่ 17นะคะ เป็นเหรียญรัตโตนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 17 ปี 2516นะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ปี 2469 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เนื้อคำหมากนะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ พระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ มีต่อโค้ดนะคะหนุมานกับตัวยันนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ปี 19 ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 23 ด้านหลังเขียนราบผลภูนทวีนพเก้านะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2419 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญเสือนอนกินนะคะ ทรงห้าเหลี่ยมนะคะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังฉอชิงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นพระครูประหลัดสุขวัฒน์นะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ เหรียญมหาโชค ด้านหลังพระยาครุฑนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์ 7 ชั้นนะคะ ตรงกลางนะคะ หน้าอกนะคะ เป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นหลวงปู่ฟู่นะคะ เหรียญหลวงปู่ฟู่วัดบางสมัครจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นเหรียญปี 61 องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคเหรียญเสมานะคะ มีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ ด้านหลังเป็นโล่สัญลักษณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ อาจจะมีรอยสึกไปนะคะ เห็นรางๆอยู่นะว่ามีตัวยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียววัดหลงมนปี 2513 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงพ่อหลิวรุ่นสุขใจวัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดเห็นเป็นยันนูนๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ เป็นเหรียญจตุคามรามเทพนะคะ เป็นเหรียญพระจตุคามรามเทพนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาปี 2521 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ วัดสวนขันนครศรีธรรมราชปี 2500 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์รีนะคะ เจ้าอาวาสวัดอโศการามนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาวัดอโศการามนะคะ องค์นี้นะคะปีพศ 2503 นะคะ เป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ 109 ปีนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจาน จังหวัดศรีสะเกษนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโร ปี 19 นะคะ เป็นเหรียญพระปิดตานะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 44 นะคะ ต่อไปรายการที่ 45 นะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อกะไหล่ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ ถ้าดูแล้วรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 47 นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ พระสมเด็จนะคะ มีโรยมวลสารนะคะ หลากหลายสีแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีปีพศ 2404 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ 50 นะคะ รายการสุดท้ายเป็นรายการที่ 50 เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ก็ทั้งหมด 50 รายการนะคะ ถ้าหากดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ